ใหม่ค่ะ โดยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้ยกระดับฉุกเฉิน ระดมเฮลิคอปเตอร์ดับเพลิงแก้ปัญหาหมอกควันไฟป่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 พุ่งสูง ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองจังหวัดเชียงใหม่ เปิดเผยข้อมูลว่าจังหวัดเชียงใหม่ พบค่า PM 2.5 เพิ่มสูง เนื่องจากเกิดไฟป่าและพบจุดความร้อนมากกว่า 100 จุดใน 11 อำเภอ โดยเฉพาะในอำเภออมก๋อย ฮอด แม่แจ่ม และจอมทอง ซึ่งไฟป่าลุกลามเป็นวงกว้าง ส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชน ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันจังหวัดเชียงใหม่ จึงเรียกประชุมด่วน พร้อมยกระดับมาตรการฉุกเฉิน สั่งการเฮลิคอปเตอร์กรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขึ้นบินปฏิบัติการดับไฟโดยด่วน
ทั้งนี้ค่ะจากข้อมูลสภาพอากาศพบว่าระหว่างวันที่ 17-20 มีนาคม อาจเกิดพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง ซึ่งอาจช่วยลดความรุนแรงของไฟป่าในบางพื้นที่ จังหวัดค่ะพร้อมพิจารณาประกาศพื้นที่ภัยพิบัติอัคคีภัยจากไฟป่า หากสถานการณ์ทวีความรุนแรง เพื่อให้สามารถระดมทรัพยากรช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
ใหม่จัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพแกนนำเด็กและเยาวชน Gen Z ไม่สูบบุหรี่ไฟฟ้ารุ่นที่ 2 ที่โรงแรมเชียงใหม่แกรนด์วิวโฮเทลแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ นายอนุกูลศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต1เปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพแกนนำเด็กและเยาวชน Gen Z ไม่สูบบุหรี่ไฟฟ้ารุ่นที่ 2 โดยมีนายจิรวัฒน์อยู่สบาย รองผู้อำนวยการกองงานคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ ครูนักเรียน แกนนำจากสถานศึกษาในภาคเหนือ และภาคีเครือข่าย 18 จังหวัด 53 โรงเรียนรวม 159 คนเข้าร่วมกิจกรรม
กิจกรรมครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อสร้างแกนนำเด็กและเยาวชน Gen Z ไม่สูบบุหรี่ไฟฟ้าผ่านการจัดตั้งชมรม Gen Z โดยประสานความร่วมมือและยกระดับการดำเนินงานจากทุกภาคส่วน สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโทษ พิษภัย และผลกระทบที่เกิดจากการสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดนักสูบหน้าใหม่ และส่งเสริมกลุ่มเด็กและเยาวชนให้ปรับพฤติกรรมเลิกสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อสุขภาวะที่ดีและเกิดจุดจัดการในสถานศึกษาเพื่อสร้างสถานศึกษาปลอดบุหรี่ค่ะ
ด้านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต1ค่ะ กล่าวว่าปัจจุบันบุหรี่ไฟฟ้าได้ระบาดเข้ามาในสถานศึกษา การจัดอบรมแกนนำและเยาวชน Gen Z เพื่อเป็นแกนนำนำความรู้พิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าไปถ่ายทอดต่อในโรงเรียน ผู้ปกครอง และคอยเป็นหูเป็นตาสอดส่องพฤติกรรมผู้ขายบุหรี่ไฟฟ้าในโรงเรียน รอบโรงเรียนและในชุมชนด้วย ไปฟังเสียงผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ
ปัจจุบันนี้เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า เป็นเรื่องของที่เข้ามา ในสังคมไทยเยอะมาก แล้วตอนนี้กำลังระบาดเข้าในส่วนของสถานศึกษา โดยเฉพาะโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นระดับประถมหรือมัธยมเนี่ยเข้ามามากเลย เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของการจัดงานโดยกองควบคุมโรคร่วมกับสพฐในวันนี้จึงมีแนวคิดว่าเราจะสร้าง ให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจอย่างไรโดยผ่านทางนักเรียน
ใช่ครับ เด็ก
Gen Z นะครับซึ่งเขาเป็นตัวแทนของนักเรียนในกลุ่มภาคเหนือในทั้ง 18 จังหวัดเราให้เขาได้รับรู้ถึงความรู้ความเข้าใจอันตรายพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อที่จะให้เขาได้ไปถ่ายทอดให้กับน้องๆในโรงเรียน ให้กับผู้ปกครองด้วย แล้วก็เป็น คอยเป็นหูเป็นตาเนาะสอดส่องดูแลพฤติกรรม ของคนที่ขายบุหรี่ไฟฟ้าใน รอบๆโรงเรียนด้วยในชุมชนด้วย
สำหรับสถานการณ์บุหรี่ไฟฟ้าค่ะเป็นปัญหาระดับชาติ โดยพบว่ามีเด็กระดับประถมสูบบุหรี่ไฟฟ้า และมีภาวะปอดอักเสบรุนแรงเฉียบพลัน รวมถึงมีอัตราผู้สูบสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ได้สั่งการปราบบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเด็ดขาดภายใน 30 วัน โดยเฉพาะในเยาวชนพื้นที่ใกล้โรงเรียน กำชับให้ทุกฝ่ายดูแลอย่างเข้มงวด พื้นที่ใกล้โรงเรียนสถานศึกษาต้องไม่มีการขายให้เยาวชน เพื่อลดคนสูบและลดคนขายบุหรี่ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยติดเราเลิกยากมากเพราะว่าหนึ่งเรานิปริมาณนิโคตินที่อยู่ในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างจะสูงก็คือพูดง่ายๆก็ทำให้การเสพติดเนี่ยสูงขึ้นด้วยนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเหนือสิ่งอื่นใดผมคิดว่าความเลิกยากเนี่ยสิ่งที่ควรจะทำให้สุดคือทำไม่ให้เขาติดแต่ถ้าเกิดวันนี้ต้องเด็กเขาติดไปแล้วนะครับจริงๆกระทรวงสาธารณสุขเราก็ได้มีมาตรการรองรับโดยนโยบายของพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับในเรื่องของ1จังหวัด1โรงพยาบาลเลิกบุหรี่ไฟฟ้าครบวงจรเราก็จะมีสถานพยาบาลทุกจังหวัดทั่วประเทศรองรับเกี่ยวกับเรื่องของการบำบัดผู้เสพติดบุหรี่ไฟฟ้าไว้ด้วยครับผมครับ
การดูดบุหรี่ไฟฟ้านะคะมีข้อเสียมากมายค่ะทำให้เกิดเป็นโรคทางเดินหายใจได้ค่ะแล้วก็มะเร็งปอดค่ะแล้วก็โรคอีกต่างๆมากมายค่ะ ถ้า คนใดที่อยากเลิกบุหรี่ไฟฟ้านะคะสามารถปรึกษาคุณครูอาจารย์ของตนเองได้ค่ะหรือว่าจะไปปรึกษาที่โรงพยาบาลก็ได้ค่ะ
สำหรับบุหรี่ ดูที่จังหวัดพะเยาค่ะทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาลงพื้นที่ติดตามการป้องกันแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าในพื้นที่อำเภอจุนหลังพบจุดความร้อนหลายจุดค่ะ นายรัฐพล นราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยนายภูธนะชมพูมิ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานำหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจเยี่ยมติดตามการป้องกันแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าในพื้นที่อำเภอจุนจังหวัดพะเยาณศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ควบคุมสถานการณ์ไฟป่าวอรูมเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงลอสอบขออภัยค่ะสบอ15และจุดเฝ้าระวังป้องกันไฟป่าที่วล18บ้านห้วยก้างหมู่ที่1ตำบลจุนอำเภอจุนจังหวัดพะเยาอ่างเก็บน้ำห้วยกั้งเพื่อติดตามสถานการณ์และหาแนวทางการป้องกันการเกิดไฟป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงลอซึ่งพื้นที่ดังกล่าวค่ะเกิดจุดความร้อนหลายจุดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้เน้นย้ำยกระดับมาตรการเก็บข้อมูลต้นทางของบุคคลที่นำของป่ามาจำหน่ายทุกพื้นที่อำเภอและยกระดับการลาดตระเวนพร้อมดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างจริงจังใช้โดรนในการหาทิศทางการเกิดไฟเพื่อเก็บข้อมูลสำหรับวางแผนในการควบคุมไฟรวมถึงประชาสัมพันธ์การประกาศปิดป่าและทำความเข้าใจกับประชาชนโดยเฉพาะเจ้าของสวนที่มีพื้นที่ติดกับป่าหากพบเห็นไฟป่าขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่หรือผู้นำชุมชนทราบโดยเร็ว แพร่นะคะ จังหวัดแพร่พบสถิติฆ่าตัวตายและพบกลุ่มเสี่ยงพยายามฆ่าตัวตายมีแนวโน้มเพิ่มสูง สาเหตุจากการป่วยโรครุนแรง ติดสุราหรือสารเสพติด และประสบปัญหาชีวิตในครอบครัว ที่ห้องประชุมธรรมโกสัยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่ นายคุณากรคชหิรันรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ประชุมคณะอนุกรรมการสุขภาพจิตจังหวัดแพร่ เพื่อพิจารณาหาระบบความปลอดภัย การให้บริการผู้ป่วยสุขภาพจิตและยาเสพติดในโรงพยาบาล และนำแผนพัฒนาสุขภาพจิตแห่งชาติ ไปสู่การปฏิบัติระดับจังหวัด โดยที่ประชุมค่ะได้มีการเสนอข้อมูลของจังหวัดแพร่ พบว่าในปี 2567 มีประชาชนในจังหวัดแพร่ฆ่าตัวตาย 79 ราย คิดเป็นอัตรา 19.18 ต่อแสนประชากร เฉลี่ยสัปดาห์ละ 1-2 คน แบ่งเป็นวัยทำงาน 20-59 ปี จำนวน 42 คน วัยสูงอายุ 60 ปีขึ้นไป 37 คน โดยปัจจัยที่ส่งผลต่อการฆ่าตัวตายค่ะ เช่นการป่วยด้วยโรครุนแรงทางกายเรื้อรัง ติดสุราหรือสารเสพติด ป่วยโรคจิตเวช ขณะเดียวกันยังพบอัตราการพยายามฆ่าตัวตาย 114 คน มากที่สุดในกลุ่มวัยทำงาน อายุ 20-59 ปี รองลงมาเป็นวัยรุ่นนักศึกษา 15-19 ปี และวัยสูงอายุ 60 ปีขึ้นไป
ทั้งนี้ค่ะในปี 2568 จังหวัดแพร่กำหนดเป้าหมายลดจำนวนการฆ่าตัวตายลงจากปี 2567 ร้อยละ 10 ในระดับอำเภอกำหนดจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์แบบเข้มข้นด้านสุขภาพจิตและการฆ่าตัวตายโดยใช้กลไกพชอ.ทุกเดือนส่วนในระดับตำบลค่ะให้กำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมกับอปท.ในพื้นที่ดำเนินโครงการหรือกิจกรรมที่เกี่ยวกับสุขภาพจิตการแก้ไขปัญหาฆ่าตัวตายอย่างน้อย2โครงการต่อกิจกรรมต่อ1อำเภอเพื่อลดจำนวนผู้พยายามฆ่าตัวตายในพื้นที่ค่ะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ
เชียงรายนะคะมณฑลทหารบกที่ 37 ค่ะจัดชุดลาดตระเวนป้องกันไฟป่าและรณรงค์งดเผาในที่โล่ง ทหารจากมณฑลทหารบกที่ 37 ค่ะจัดกำลังพลชุดปฏิบัติการร่วมกับเจ้าหน้าที่จากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 15 เชียงรายลงพื้นที่ลาดตระเวนในอำเภอแม่จันและอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายเพื่อป้องปรามการเผาพร้อมทั้งประชาสัมพันธ์มาตรการห้ามเผาในที่โล่งสร้างการรับรู้เกี่ยวกับปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง PM 2.5 ให้กับประชาชนในพื้นที่รวมถึงร่วมทำแนวกันไฟและลงพื้นที่สำรวจพื้นที่เสี่ยงเช่นหมู่ 15 และบ้านสันโค้งหมู่ 10 ตำบลป่าตึงอำเภอแม่จันรวมถึงเขตติดต่อบ้านทรายทองหมู่ 7 ตำบลปอ อำเภอเวียงแก่นซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีแนวโน้มเกิดไฟป่าสูง
ทั้งนี้ค่ะจังหวัดเชียงรายให้ความสำคัญกับมาตรการควบคุมการเผาจากแหล่งกำเนิดอย่างเข้มงวดโดยได้ประกาศมาตรการเชียงรายฟ้าใสซึ่งระหว่างวันที่ 1 มีนาคมถึง 31 พฤษภาคม 2568 ค่ะจะมีการบังคับใช้มาตรการห้ามเผาอย่างเด็ดขาดผู้ฝ่าฝืนจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายขั้นสูงสุดเพื่อให้การแก้ไขปัญหาเกิดผลเป็นรูปธรรมและลดผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนค่ะเพราะฉะนั้นในพื้นที่จังหวัดเชียงรายตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมก็
ค่ะ
งดเผากันหมดเลยนะคะพาคุณผู้ชมไป